สวัสดีค่ะ พาเลาะ EP นี้จะชวนเพื่อนๆไปทำบุญนะคะทำบุญปิดทองลูกนิมิตนะคะ ที่วัดใกล้ๆบ้านเรานี่แหละค่ะ โดยพาเด็กๆเดินไปนะคะ ใช้เวลาในการเดินก็ประมาณ 15-20 นาทีค่ะ ค่ะ โดยที่วัดแห่งนี้ก็จะจัด ขึ้นเป็นประจำทุกปีนะคะ ปีนี้จัดตั้งแต่วันที่ 15 แล้วค่ะ 15-24 มีนานะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงวัดแล้วนะคะ จะเป็นช่วงหัวค่ำคนจะยังไม่ค่อยเยอะนะคะ ทางวัดก็จัดงานได้อย่างสวยงามมากเลยค่ะ ของกินเยอะแยะมากมายเลยค่ะเพื่อนๆ พี่เหนือกับน้องพาขวัญก็ตื่นเต้นมากเลย จะได้มาเที่ยวงานวัดนะคะ เดี๋ยวเราตามเด็กๆไปไหว้พระข้างในก่อนนะคะ ไปไหว้พระปิดทองลูกนิมิตก่อน เดี๋ยวค่อยไปหาของกิน แล้วก็จะมีเครื่องเล่นสำหรับเด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวตามพี่เหนือกับพาขวัญเข้าไปเลยค่ะ
ไม้ธูปเทียนทองวางที่ดอกไม้ตรงนี้ก่อนก็ได้
ค่ะพอมาถึงจุดนี้จะเป็นจุดที่เราจะมาปิดทองลูกนิมิตนะคะ
พระอยากจะไหว้พระขอพรพระ
จะมีดอกไม้ธูปเทียนเตรียมมาให้แล้วค่ะ
เชิญตรงนี้เลยนะจ๊ะ
เราก็ทำบุญตามกำลังศรัทธานะคะ
กันไปคนละชุดสองชุดนะครับตามอัธยาศัยได้เลยนะครับหยอดปัจจัยใส่ในตู้
ในจุดนี้ เดี๋ยวพาเด็กๆเข้าไปไหว้พระกันเลยค่ะ
เห็นหุ้นกันเยอะๆนะจ๊ะเชิญเลยจ้ะนะครับไม่ว่าจะเป็นนะพระป่าลอยฟ้าพระป่า งานนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นงานบุญเทศกาลงานปิดทองหลวงพ่อต่อนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆท่านหลายๆคนนะครับก็ตั้งจิตตั้งใจอยากจะมา ไหว้องค์หลวงพ่อต่อที่ประสงค์แนะนำเลยนะครับที่กองบริการได้ รวมกับ
ค่ะ พี่เหนือกับน้องพาขวัญชอบมากเลยนะคะ ได้ปิดทองลูกนิมิตนะคะ ตื่นเต้นกันใหญ่เลย
งานนี้โอ้ยเป็นที่น่าชื่นชมสูงจริงๆเลย
แล้วเราก็มาทำบุญผ้าป่าประจำวันเกิดนะคะ
ที่คนประชาสัมพันธ์เชื้อเชิญ
ก่อนที่จะพาเด็กๆไปพบความสนุกกันค่ะ
บุญ
พาขวัญเต้น
ราคาทุ่งดอกไม้ไม่ทุกทีทองทุกอย่างราคาไก่10 บาท20 บาททางการได้นะครับ
ค่ะเพื่อนๆมุมนู้นก็จะเป็นชิงช้าสวรรค์นะคะ ขวามือของเราก็จะเป็นที่สถานที่จัดคอนเสิร์ตนะคะ นักร้องจะหมุนเวียนเปลี่ยนกันมาแสดงคอนเสิร์ตที่นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ น้องมาขวัญจะไปให้อาหารกระต่ายแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็น คาเฟ่บ้านกระต่ายน้อยนะคะ คนละ 20 บาทค่ะ ได้อาหาร 1 แก้วนะคะ ได้แครอทไปให้กระต่าย 1 แก้ว พี่เหนือกับพาขวัญชอบมากเลยค่ะ กระต่ายน่ารักเยอะแยะเยอะแยะเต็มไปหมดเลย พาขวัญจักกระเดียมกระต่ายขึ้นไปตรงเอวแม่เลยค่ะ ช่วงแรกๆน้องจะยังคงแบบไม่กล้านะคะ นี่ก็จะเป็นตักปลาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรอะ เครื่องเล่นของเด็กนะคะ แต่พาขวัญกับพี่เหนือชอบที่นี่ตรงนี้ค่ะ ขับมอไซค์ค่ะ พาขวัญก็เลือกมอไซค์เข้ากับสีชุดเลยนะคะ สนุกสนานกันใหญ่เลย พี่กับน้องขับวนไปวนมาวนไปวนมา ค่ะ ตรงนู้นก็จะเป็นชิงช้าสวรรค์นะคะ แต่ไม่ได้พาเด็กๆขึ้นนะคะ เด็กๆบอกว่าเอาไว้วันหลังค่อยมาขึ้นค่ะ ค่ะ ก่อนกลับเราก็มาซื้อสตรอเบอรี่เคลือบแก้วให้เด็กๆกินนะคะ แต่พี่เหนือบอกว่าพี่เหนือไม่ชอบค่ะ พี่เหนือบอกว่าพี่เหนือชอบตัดเป็นชิ้นๆที่อยู่ในแก้วอย่างมีแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ซื้อมาชิม3ไม้ค่ะ ถัดจากร้านสตรอเบอรี่เราก็มาซื้อขนมถังแตกไปกินกันด้วยนะคะ ชิ้นละ40 บาทค่ะ ร้านนี้มีขนมถังแตกมีขนมเบื้องด้วยนะคะเพื่อนๆ เขาบอกว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ ต่อจากร้านถังแตกก็มาซื้อน้ำวุ้นใบเตยไปกินค่ะ เดี๋ยวขนมติดคอ จัดไปอย่างละแก้วกับน้ำชามะนาวนะคะ แก้วละ25 บาทค่ะ มีไก่ มีนกกระทาหันด้วยนะคะ หอมๆเลย หอมๆยั่วๆเลย น้องปาขวัญอยากกินซูชิค่ะ จัดไปเลย ชิ้นละ10 บาท 10 ฟรี 1ค่ะ ปาขวัญยืนกินโค้กรอแม่ซื้อซูชินะคะ ปาขวัญบอกว่าปาขวัญร้อนมากค่ะ เนี่ยค่ะบรรยากาศในงานนะคะ คนเริ่มมาเยอะแล้ว หลังจากนั้นเราก็มาซื้อหอยทอดไปกินค่ะ 2 กล่องค่ะ หอยทอดร้อนๆน่ากินนะคะ หอมเย้ายวนมากเลย จากนั้นเราก็เดินจะกลับแล้วนะคะ แต่สองแสบเหลือบไปเห็นของเล่นค่ะ เห็นลูกโป่งค่ะ จัดอีก คนละลูกเลย พี่เหนือก็จะเอาเป็นรูปอุลตร้าแมนข้างในนะคะ ส่วนน้องปะขวัญก็จะเป็นรูปกวางน้อยสีชมพู จัดไปเลยคนละลูก มีไฟกระพริบกระพริบระยิบระยับน่ารักเลยค่ะปะขวัญชอบใจสิ่งนี้ ดูดน้ำไปด้วย พี่เหนือก็ชอบถูกใจเด็กๆเลยค่ะ วันนี้เด็กๆสนุกมากค่ะ แต่ขากลับพาขวัญมันจะเดินไม่ไหวนะคะ รองเท้ากัดเท้าค่ะ จะกลับแล้วก็เหลือบไม่เห็นไข่นึ่งอีกค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ไข่นึ่งถุงละ50นะคะ จะเป็นไข่ข้าวแล้วก็ไข่ที่เป็นตัวค่ะ แบบนี้นะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ จิ้มกับน้ำจิ้มเปรี้ยวๆเนาะ สุดยอดเลยค่ะ จัดไปอีก1ถุงก่อนกลับค่ะ แล้วเราก็เดินกลับกันได้แล้วค่ะเด็กๆขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการชมคลิปค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ